ท่านั่งสมัครแอร์เวลาทำ group discussion นะคะทุกคน ถ้าแบบไหนควรจะนั่งแบบปลอดภัยนะคะ แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน ถ้าแบบจะมานั่งแหกนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เรียบร้อยนะคะ วันนี้พี่ครีมจะมาสาธิตให้ดูนะคะท่านั่งเวลาทำกลุ่ม หรือว่าทำ group discussion หรือแม้กระทั่งสัมภาษณ์กับกรรมการแบบถูกวิธีนะคะ ท่าแรกค่ะ เราก็จะค่อยๆนั่งนะคะ หลังตรงนะคะ แล้วก็ขาเก็บมิดชิดนะคะ รวมไปถึงเข่า เวลาหุบอ่ะ มันจะต้องหุบให้มันปิดหมดนะทุกคน ห้ามให้เขาเห็นว่าขาโก่ง มีปัญหาเรื่องขาอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างเวลาถ้าน้องจะนั่งคุยกับใครอะค่ะ เข่าหนูอะอาจจะแบบเบนแบบไปทางคนที่จะคุยก็ได้ และมือนะคะ ก็คือเก็บมือให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อีกท่าหนึ่ง step ต่อไปนะคะ บางคนจะชอบแบบเออพี่ครีมท่านี้ได้ไหมแบบโอ้โหแบบขาเรียวดูเพรียวยาวน้องคะอย่าทำค่ะ น้องไม่ได้ไปเดินแบบ <laughs> น้องไม่ได้ไปเดินแบบนะคะ คือพี่จะบอกว่านั่งท่า safe ที่สุดก็คือ ถ้าไม่นั่งแบบเข่าตรงกรรมการก็นั่งแบบเข่าเฉียงประมาณ 45 องศา แค่นี้ก็พอแต่ที่สำคัญนั่งแบบหุบสุภาพเรียบร้อย อย่านั่งแหกขานะคะ ประมาณนี้ค่ะ